วันนี้ที่อาคารสิริวัฒนภักดี วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร มีการจัดประชุมคณะกรรมการ โครงการสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ครั้งที่ 2/2568 เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ร่วมกับสถาบันสงฆ์และหน่วยงานต่างๆดำเนินโครงการ เพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่ได้รับการถวายทุนการศึกษาพระราชทาน ที่ได้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว หรืออยู่ในระหว่างรับทุนการศึกษาพระราชทาน ได้มีโอกาสเสนอผลงานการศึกษา การปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นผลสำเร็จของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีนายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการโครงการสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เป็นประธานการประชุม มีวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การแต่งตั้งคณะอนุกรรมการโครงการ และการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ 2-4 กรกฎาคม 2568 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานผ้าไตรจำนวน 73 ไตร ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในกิจกรรมดังกล่าว